เริ่มต้นจากสิ่งที่เราทำได้ง่ายที่สุดก่อน ที่เรามีความรู้สึกว่าสิ่งนี้ง่ายที่สุด เมื่อเราหลับตาลง เบาๆแล้ว สิ่งที่ง่ายที่สุดสำหรับเราคืออะไรก็ ให้เริ่มต้นจากสิ่งนั้นไปก่อน เพราะว่าในเส้นทางสายกลางภายในนั้น มันจะต้องเริ่มต้นจากสิ่งที่ง่าย แล้วก็ไปง่ายๆ แล้วก็ง่ายแสนง่าย แล้วก็ง่ายที่สุด แล้วก็ง่ายกว่าง่ายที่สุดไปเรื่อยๆนี่แหละ ตลอดเส้นทางสายกลางภายใน ในการเรียนรู้วิชาของชีวิตเพื่อตัวของเราเอง ความง่ายมันจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ถ้าเราศึกษาและฝึกฝนไปแล้วเนี่ย ถ้ามันเพิ่มความยากความลำบาก ให้กับตัวเอง แปลว่าเราทำไม่ถูกหลักวิชา ก็ต้องหันกลับมา ดูบรรทัดนี้ประโยคนี้ที่บอกว่า เส้นทางสายกลางภายใน ของพระอริยเจ้าจะต้อง เริ่มต้นจากสิ่งที่ง่าย ไปสู่สิ่งที่ง่ายๆ แล้วก็ง่ายแสนง่าย ไปสู่สิ่งที่ง่ายที่สุด แล้วก็ก้าว ไปถึงสิ่งที่ง่ายกว่าง่ายที่สุดไปเรื่อยๆ ต้องหันมาทบทวนตรงนี้ แล้วเราก็ฝึกฝนไปปรับปรุงไปแก้ไขไป หมั่นสังเกตไป โดยใช้หลักอิทธิบาทสี่นี่แหละ มีความรักชอบ ที่จะศึกษาเรียนรู้พัฒนา ตัวของเราเองให้สูงส่ง เราเห็นประโยชน์เพื่อดับทุกข์ได้ช่วยตัวเราเองให้พ้นทุกข์ เข้าถึงความสุข ที่พึ่งที่ระลึกภายในเป็นต้น และเดี๋ยวความเพียรมันจะมาเองด้วยความสมัครใจ จนไม่มีความรู้สึกว่าเราฝืน เราพยายาม หรือเคี่ยวเข็นตัวเองก็ไม่ใช่อย่างนั้น มันจะทำด้วยความสมัครใจ เป็นอัตโนมัติไปเลย เป็นกิจวัตรประจำวันเหมือนการอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันอย่างนั้นแหละ เป็นไปเอง ใจจะจดจ่อ อยากเรียนรู้เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ มันเป็นสิ่งที่ชวนติดตามไปเรื่อยๆ อย่าง น่าสนุกสนานบุญบันเทิงทีเดียว ไม่มีสิ่งที่น่าเบื่อหน่ายเลยเมื่อเข้าไปสู่ข้างใน มันชวนติดตามกันไปเรื่อยๆ จิตตะก็จะเกิดขึ้น แล้วเราก็หมั่นสังเกตว่าถูกหลักวิชาไหม ยิ่งเรียนยิ่งยากหรือยิ่งเรียนแล้วยิ่งง่ายขึ้น นี่คือข้อสังเกต ที่เราจะต้องอ่านมาพิจารณา ถ้าทำได้อย่างนี้เราก็จะกำความสมหวัง ในทุกสิ่งดังกล่าวเหมือนผู้ประสบความสำเร็จในชีวิต ที่ผ่านๆมานี่แหละ กระทั่งในปัจจุบันเนี่ยที่เราเห็น เขาก็ทำกันอย่างนี้ แล้วก็กำความสำเร็จอย่างนั้นเหมือนกัน เพราะฉะนั้นช่วงนี้ลูกก็ต้องฝึกหยุดนิ่ง นุ่ม เบาสบาย ให้กระแสบุญญาธาตุ ได้ขยายและก็ซึมซาบไป ทุก ศูนย์ส่วนของชีวิตจิตใจของเรา ทุกอนูเนื้อเลย ให้กายเบาใจเบา ถ้าซึมไปทั้งทั่วแล้วก็ซึมซาบไปแล้วมันจะเบา กายเบาใจเบาใจจะขยายกว้างไปเรื่อยๆไม่แคบ